จ๊ะเอ๋อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันกับครูฝนอีกแล้วนะ วันนี้คุณครูฝนมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะ นิทานของครูฝนจะพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆนั่งลงและฟังด้วยกันนะคะ พร้อมหรือยังอ่าถ้าเกิดพร้อมแล้ว นั่งลงเลยค่ะอ่านิทานของครูฝนมีชื่อว่าต้นกล้าช่วยงานบ้านค่ะอ่าเห็นไหมคะ อ่า เรื่องโดยนานกฮูกค่ะ ภาพโดยกันธิกาสุทธิอาจค่ะ เริ่มเลยนะ แม่แม่เหนื่อยไหมจ๊ะ แม่เหนื่อยไหมจ๊ะ ต้นกล้าอยากช่วยทำงานบ้านด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย ขอตากผ้าด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย ขอกวาดบ้านด้วย ช่วยงานสนุกจัง อ่าต่อมา แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย เช็ดกระจกด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย รดน้ำด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย เก็บของเล่นด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าสนุกจัง แต่ขอเติมพลัง นั่งพักนิดนึง อ่า นิทานของคุณครูฝนได้จบลงไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เล่าถึงการช่วยงานบ้านของคุณพ่อ คุณแม่นะคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆอย่าลืมช่วยงานบ้านคุณพ่อ คุณแม่ด้วยนะคะ อันไหนที่เด็กๆทำได้ ช่วยคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยนะคะ ส่วนอันไหนที่เด็กๆยังทำไม่ได้ก็ฝึกฝนค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝนมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ